สมมุติว่าถ้าเกิดโลกเนี่ยแม่งไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วเว้ยเหลือแค่มาม่ากับเบียร์ใช่ปะ แล้วมึงอ่ะต้องเอามาม่าไปต้มกับเบียร์กูอยากจะรู้ว่ามึงจะแดกได้หรือเปล่าเดี๋ยวไอ้เหี้ยเบียร์กูอยู่ไหนวะแบงค์
อยู่ในตู้เย็น
เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อยู่ข้างล่างนั่นมันช่องฟิต
เดี๋ยวเปิดไงวะมีที่เปิดปะ
ไม่มีเอาฟัน
ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ จะได้แดกไหมวันเนี้ย
ไอ้เหี้ย อ๋อ โอเค อ๋อเหี้ยแม่ง ใช้หม้อไหนวะหม้อนี้ปะ
เอาหม้อเล็กเด็
โอเค
หม้อนั้นมึงกินทั้งหมู่บ้าน
โอเคมีคนดูป่าวไอ้ห่าเหี้ย ไอ้เหี้ยใส่ตั้งสองห่อแล้วใครจะกินวะไอ้เหี้ย
ห่อเดียวพอแล้ว
กูแกะไปแล้ว
เออใส่ไป
น้ำมันกูไม่ใส่ได้ไหม ส่วนผสมสุดท้ายเลยนะครับก็คือ ยอด
มันจะกินได้ไหมวะ
ไอ้ เหี้ยแม่ง โอ้โหฟองไอ้สัตว์กูใส่เท่าไหร่วะ
ใส่ให้มันเลยมาม่าขึ้นมาหน่อย
เหี้ยมึงฟองไอ้สัตว์ ฟอง ดูปฏิ ไอ้เหี้ยหมดเลยโอ้แม่งกูลืมซดเลย ตาย เหี้ย
จริงๆก็ใส่ห่อเดียวก็น่าจะได้นะใส่สองห่อมันเยอะไป
เออแม่งกูอุตส่าห์ซื้อมาสองห่อไงก็เลยใส่แม่งสองห่อเลยสัตว์ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเหมือนกับเราต้มปกตินั่นแหละอ๋อ เหี้ยไฟมันแรงว่ะ โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ดู TikTok รอไปก่อนก็ได้นะน่าจะต้องดูสักชั่วโมงนึงอ่ะเส้นไอ้เหี้ยแม่ง เส้นสักยันต์มาหรือเปล่าว่าเหนียวชิบหายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกลิ่นเบียร์ออก
เป็นไงล่ะ
กลิ่นเบียร์ออกไอ้สัตว์
เป็นไงมันนิ่มไหม
มันด้านล่างเลือดล่างนิ่มแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่า กลิ่นเบียร์มันออกมันดูเดี๋ยวมึงดู
อืม
ด้านล่างก็เส้นด้านล่างก็จะเริ่มนิ่มมันประมาณนี้
อืม เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นเส้นมาม่านะเดี๋ยวกินเบียร์
ก็จะมีกลิ่นเครื่องปรุงแล้วก็กลิ่นเบียร์ โอ้โหเหี้ยกูอยากซดน้ำซุปแล้วทิ้งมาม่าเลยสัตว์ คือตอนนี้แม่ง <laughs> กลิ่นเบียร์แม่งแรงเข้าจมูกเลยแล้วแบบ กลิ่นมาม่าหายไปหมดไอ้สัตว์
ไม่มีกลิ่นของเครื่องปรุงเลยไหม
คือถ้าเกิดโลกนี้มันเหลือแค่2อย่างนี่กูจะอยู่ไงวะ แดกมาม่าแล้วจะแห้งปะเนี่ยไอ้สัส
โอ้โหหน้าตา เยี่ยมมาก แต่ มันก็เหมือนเราใส่น้ำปกติเนาะ
แต่มันก็จะมีกลิ่นโอ้ยกลิ่นเบียร์คือชัดมากทุกคน คือกลิ่นเบียร์แม่งชัดมากเข้า เดี๋ยวกูจะไปซื้อมาสักลัง โอเคไป เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย โอ้ ไอ้เหี้ยกลิ่นเบียร์แม่งมาเยอะกว่าเครื่องปรุงไอ้สัสมันมีความเผ็ดของเครื่องปรุงอยู่แต่ว่ารสชาติเบียร์แม่งก็ชัดอยู่ เอากับแก้มมาให้กูดิ สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไร
เหี้ยแม่งมันขมแบบรสชาติเบียร์แต่ถ้าเกิดเรากินเบียร์เปล่าๆมันขมแต่ว่ามันอร่อยไงเข้าใจไหมแต่ว่าพอมันอยู่ในรสชาติของ
อืม ไหนสิ
มาม่าเครื่องปรุงไอสัตว์ ขมไอ้เหี้ยจริง เดี๋ยวกูแดกคำเต็มๆให้ดูเลย
ถ้าโลกเรามีแค่มาม่ากับเบียร์ เราจะอยู่ได้ไหม
กูถ้ามีมาม่ากับเบียร์ กูหยำมาม่ากินก่อนหยำมาม่ากินเสร็จใช่ไหมมึงค่อยแดกเบียร์ไอสัตว์อย่ามาผสมกันเดี๋ยวขอชิมน้ำอีกคำนึง
มึงหิวใช่ไหมนะ
ไอ้เหี้ย
ยังเลยนี่เดี๋ยวไปเอาบันไดเพราะว่าลุงข้างบ้านยังไม่มาไงเดี๋ยวลงไปเอาตอนบ่ายสองเข้ามาเดี๋ยวเขาจัดการเองแหละเธอกับมันบ่ายสามใช่ไหมทันแหละก็บอกว่าทำให้ก็ทำให้เธอ เออ
ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมทำอาหารชนิดไหนเนี่ยเอามาแมทกันก็สามารถไอสัตว์ ขับรถผ่านเหี้ยตอนนี้วะโอเคนะครับถ้าอยากให้ผมเอาอาหารอะไรมาแมทกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมาดูว่าผมจะแดกอะไรกันอีกนะฮะโอเค เหี้ยเฮ้ย เททิ้งไอสัตว์
แดกได้ขอกินหน่อยนิดนึงเนาะ
เฮ้ยมึงชิมเลยชัดเจนมาก